สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เมย์ พิชญ์นาฏ เม้นแซวตัวเองหลังเป้ยปานวาดลงรูปครบแก๊ง ลั่นมาถึงจุดที่โสดอยู่คนเดียวได้ยังไง เป็นอีกหนึ่งแก๊งเพื่อนที่รักกันมาก และไม่ว่าจะเทศกาลอะไรหรือวันเกิดใคร ก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนสาวเสมอ ถือว่าเป็นเพื่อนแก๊งดาราที่เหนียวแน่นมากๆเลยก็ว่าได้ค่ะ และถือว่าถ้าแก๊งนี้รวมตัวกันทีไรเฮฮาทุกทีทั้งเป้ยปานวาด หนิงปณิตา กระแต ศุภักษร และเมย์ พิชญ์นาฏ อย่างก่อนหน้านี้กระแตหนิงปณิตา ได้ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์เป้ยปานวาด ถึงหน้าบ้านกันมาแล้ว ถึงแม้จะเป็นการฉลองเป่าเค้กกันเล็กๆ แต่อบอุ่นมากๆที่มีแต่เพื่อนซี้กันจริงๆ และน่ารักแบบนี้ ล่าสุดแม่เป้ยได้ลงรูปฉลองรับปีใหม่ โดยภายในรูปมีทั้งกระแต ศุภักษร เปิ้ลภารดี หนิงปณิตา เป้ยปานวาด และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเมย์ พิชญ์นาฏ ถ้าดูดูแล้วทุกคนมาเป็นคู่กันหมด เว้นก็แต่เมย์ พิชญ์นาฏนี่แหละค่ะ ที่ทำเอาเจ้าตัวอดแซวตัวเองไม่ได้ เลยมาแซวใต้รูปแม่เป้ยว่า กูสิมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เหลือคนเดียว บอกเลยจุดที่ชาวเน็ตหากระจายกับคอมเมนต์ของเธอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ